ใหม่เองค่ะได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนขับเคลื่อนโครงการตรวจจับปรับจริง ห้ามใช้รถยนต์ควันดำพร้อมจัดโปรสู้ฝุ่นลด PM 2.5 ส่งเสริมให้จังหวัดเชียงใหม่สู่เมืองปลอดมลพิษ ที่บริเวณด้านหน้าสวนล้านนาร9อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดโครงการตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถยนต์ควันดำเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองโดยให้ความสำคัญกับมาตรการตรวจรถควันดำเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบตรวจจับระงับการใช้รถควันดำจนกว่าจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อป้องปรามไม่ให้มีรถควันดำเข้ามาใช้ขับขี่ในเขตเมืองโดยจะมีการตั้งจุดตรวจเดือนละ 2-3 ครั้งจำนวน 2 จุดตรวจได้แก่บริเวณหน้าสวนล้านนาร9จังหวัดเชียงใหม่และบริเวณหน้าศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่
โดยกรมควบคุมมลพิษได้มีการกำหนดมาตรฐานควันดำจากรถยนต์ดีเซลต้องไม่เกิน20%ซึ่งเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เพื่อเป็นการลดฝุ่น PM 2.5 หากรถคันไหนเกินเกณฑ์นี้จะถูกติดสติกเกอร์ห้ามใช้ชั่วคราว และต้องนำไปแก้ไขให้ผ่านภายใน 30 วัน พร้อมโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท มิฉะนั้นอาจจะถูกห้ามใช้เด็ดขาด วิธีแก้ไขคือตรวจเช็คหัวฉีดกรองอากาศน้ำมันเครื่อง และระบบเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดีตามคู่มือของผู้ผลิตครับ